ຈາສະບາຍດີ ມື້ນີ້ກະຊິມາສອນໄລ່ສະເກວໃນ E P ที่สองเนาะ E P แรกก็คือสอนไล่สเกล C major เนาะไปเนาะก็คือตัวนี้ อ่า C คือ C เนาะก่อนอื่นเรามาตั้งอ่าสายกันเนาะตั้งเป็นคีย์ตรง E ตรงอ่าปกติเลยจ้ะ E A D G B E อ่าโอเคเนาะตั้งสายกันปกตินะมาเข้าสู่อ่าการไล่สเกลคอร์ด D คือคอร์ดนี้เนาะนี่คอร์ดเนี่ยปกติเรากำ C อยู่นี่เนาะอ่าเราเลื่อนมาเป็น D คือสเกล D major เนาะอ่ารูปร่างการไล่สเกลหรือว่าการดีดหยังก็ปกติคืออันเดียวกันกับไล่สเกล C เลยเนาะการดีดก็คือลงขึ้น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 ลงดีดสลับเนาะประมาณนี้อ่าไล่สเกล C เนาะ E P E P หนึ่งตอนนั้น C ก็คือเข้าใจเนาะฟอร์มนิ้วต้องอยู่ในอ่าฟอร์มนิ้วตรงตรงต้องอยู่ในกรอบของมันเนาะถ้าเฮานอกกรอบไปฟอร์มนิ้วเฮานี่มันจะขัดเฮ็ดให้เฮาขัดหรือว่าก็สิประมาณนี้เนาะยกตัวอย่างเฮาเอานิ้วชี้มาอ่าบัดเฮาสิมานี่ปึ๊บมันยากเลยบัดนี้เนาะก่อนอื่นฟอร์มนิ้วเฮาต้องแม่นต้องตรงคือเฮาคือเฮาเว้าอ่าตอน E P แรกไปแล้วก็คือกลางก้อย C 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 กลางก้อยอ่า C เนาะมาเข้าสเกล D ได้บัดนี้รูปแบบฟอร์มเราจะจับอยู่นี่แบบนี้จะอยู่ในฟอร์มนี้เนาะ C ก็อยู่ในฟอร์มเนี่ยเลื่อนมาเป็นอ่า C C sharp หรือว่า D flat D จะอยู่ในฟอร์มนี้เนาะจะเริ่มอ่าเริ่มต้นกันได้จะเริ่มอยู่นิ้วกลางกลางให้ฟังเสียงเอาเด้อกลางก้อยอ่าสิบอกว่าจั่งซี้เอาห้าสี่สามสองหนึ่งอ่าขึ้นได้บัดนี้รูปแบบนิ้วให้อยู่คงที่เด้อ อ่า นี่คือสเกล D เอาอีกแบบหนึ่งเด้อเด้อ
แน่จื่อ
ตามฟอร์มนิ้ว เฮาสิเว้ากันแบบรายละเอียดแบบไวๆไปเลยแบบ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง อ่า พยายามดีดสลับเด้อ ลง ขึ้น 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 ลง อ่า พยายามใส่คอในการดีดเด้อ จั่งซี้ ฝึกขั้นเริ่มต้น อ่า โอเคเนาะ มีตัวใดที่บ่เข้าใจก็คอมเมนต์มาได้ เดี๋ยวจะบอก อ่า หรือว่าทักมาทางข้อความทาง Facebook ก็ได้เด้อ หรือว่าทาง WhatsApp ก็ได้เจ้า เจ้าขอบใจเด้อ ฝากไว้ เอาไปซ้อมกันได้ ถ้าตัวใดบ่ข้องคาใจ เออ หรือว่าบ่เข้าใจ คอมเมนต์มาได้ เดี๋ยวสิตอบเด้อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ Subscribe แหน่เด้อ แล้วกดแชร์ให้แหน่เจ้า ขอบใจเด้อ